สวัสดีครับ อันนี้นะครับไก่ไหหลำนะท่านผู้ชม แล้วก็ไก่เหวินชาง เป็นไก่ที่อร่อยที่สุดในประเทศจีนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเมืองไทยแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรนานาพันธุ์ท่านผู้ชม บ้านเปงจานตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายท่านผู้ชมเห็นด้านหลังนี่ไหมครับ อันนี้เป็นฟาร์มของเรานะฮะ ฟาร์มที่เลี้ยงไก่ไหหลำนะครับ เอาไว้ที่จะส่งตลาด ตัวนี้คือไก่ที่เนื้อชุ่มนะฮะ เนื้อมันชุ่ม เนื้อมันจะไม่แห้งนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะเนื้อหน้าอกเนี่ยเวลาทำกับข้าวทำอาหารออกมาเรียบร้อย เนื้อหน้าอกนี่จะฉ่ำน้ำนะครับ ฉ่ำน้ำแล้วมีความอร่อยนุ่มมาก ผิวหนังนะครับ ผิวหนังกับเนื้อเนี่ยมันจะเข้ากันนะครับ อร่อยมากท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตัวนี้กำลังหนุ่มๆนะท่านผู้ชม อีกนิดเดียว รออีกนิดเดียวนะครับ รออีกนิดเดียว ตัวนี้อีกประมาณสักไม่เกินเดือนนะครับ ไม่ถึงเดือนก็สามารถที่จะออกสู่ตลาดได้ นะอายุที่เหมาะสมที่สุดก็อยู่ที่ประมาณ 5-60 วันนะเราเลี้ยงใน5-60 วันท่านผู้ชมแบบนี้เลย ความอร่อยนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้าวมันไก่ไหหลำก็เป็นที่มาของ ไก่ตัวนี้นะครับทำไมเราถึงจำเป็นต้องเลี้ยงตัวนี้ เพราะว่าหน้าอกเนี่ยมันจะไม่แข็งแบบที่เราคนไทยเราเคยกินมานะครับ ผมเคยกินไก่มาทั่วทั้งประเทศไทยนะฮะไก่ไม่ว่าจะเป็นไก่อะไรก็แล้วแต่ แต่ความอร่อยจริงๆ เราไปกินที่เกาะไหหลำนะครับ ติดใจมากๆนะตัวนี้ มูลค่านะครับ มูลค่านี่บอกเลยว่าในประเทศจีนเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวละ 1,000 บาทท่านผู้ชม 200 หยวนนะฮะไม่ว่าจะทำเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่เขาจะขายที่ราคานี้ท่านผู้ชมนี่เลย ที่เห็นนะครับ แบบนี้เลย อันนี้รอนิดนึงนะฮะราคาไม่ได้แพงเหมือนที่จีนนะ อันนี้เราคนไทยเราเลี้ยงเองนะครับ เลี้ยงเองเพาะเองขยายพันธุ์เอง เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ไก่ไหหลำนะฮะไก่ไหหลำมาแน่นอนตัวนี้ไก่เหวินชางของเราก็มีนะครับ ทั้งไก่เหวินชางทั้งไก่ไหหลำมันมี2ตัวท่านผู้ชม2ตัวที่ ใกล้เคียงกันนะครับ เนื้อมีรสชาติอร่อยนะแล้วก็ สามารถที่จะเลี้ยงได้ขยายพันธุ์เองได้นะตัวนี้ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับ ราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ตัวละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ 150 บาท ตอนนี้ 10 ตัวฟรีค่าจัดส่งนะท่านผู้ชม แล้วก็ยกเว้นภาคใต้นะครับ ถ้าภาคใต้นี่ค่าจัดส่งเราคิดแค่ 300 บาทเท่านั้นนะฮะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ภาคใต้นะครับ ติดต่อเรามาได้เลย ไก่ไหหลำนะครับ ของแท้เนื้อชุ่มฉ่ำอร่อยที่สุดนะฮะตอนนี้คือที่สุดแล้วนะครับ มีความสนใจกันทั่วประเทศก็ติดต่อมาได้สวนเกษตรนานาพันธุ์นะครับ มีสิ่งดีๆให้เกษตรกรเสมอนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ